ฮัลโหลทุกคน มีใครเป็นหนี้นอกระบบอยู่บ้างเอ่ย แล้วได้มีการลงทะเบียนโครงการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบกับรัฐบาลอยู่ไหม ถ้าใช่นะ รับสิทธิ์นี้ไปเลย ธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตร ตอนนี้คือเปิดให้กู้หัวละรายละ 20,000 บาท แล้วดอกเบี้ยแค่ร้อยละ 1% ต่อเดือนนะคะ คือถูกเนาะ ถูกกว่าหนี้นอกระบบ ก็คือให้กู้ตัวนี้ ใครที่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้บ้าง เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาการคืนงวดต้องไม่เกิน 60 ปี ระยะเวลาการชำระคืนงวดสูงสุดไม่เกิน 3 ปี เพราะฉะนั้นผู้กู้จะต้องอายุไม่เกิน 57 ปีนะคะเนาะถึงจะกู้ได้เนาะ เริ่มจ่ายสินเชื่อตั้งแต่ 30 กันยา 67 จนกระทั่งตัวนี้รัฐเขาให้เต็มวงเงินคือ 7,500 ล้านบาทเลยนะ คือเยอะมาก แล้วรายละไม่เกิน 20,000 นี่คือกระจายกันทั่วถึงจริงๆ ก็เป็นผู้มีรายได้ประจำหรือประกอบอาชีพอิสระ เป็นพวกค้าขายในค้าขายหรือว่าเล่แผงลอยพ่อค้าแม่ค้าอันนี้คือได้หมดนะคะเนาะแล้วก็ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะคะเขาไม่ให้เนาะตัวนี้คือไม่มีหลักประกันนะคะ เอกสารประกอบการกู้ยืมต้องใช้อะไรบ้างสำเนาบัตรประชาชน หลักฐานการเป็นผู้ลงทะเบียนโครงการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบของรัฐบาลนะคะ แล้วก็หลักฐานการแสดงมูลหนี้นอกระบบก็คือสัญญาการกู้เงิน มีการทำสัญญาไม่เอาสัญญาตัวนั้นมาประกอบด้วย เอกสารแสดงรายได้การประกอบอาชีพเนาะเช่นการค้าขายของเรา มีรูปถ่ายร้านค้าหน้าร้านการไปซื้อวัตถุดิบในการมาทำข้าวแกงหรือขนม พวกนี้ก็คือพวกใบเสร็จหรือบิลอะไรพวกนั้นนะคะ เป็นข่าวดี